เป็นงานเดรสลายสกอตโทนสีขาวดำแบบนี้เลย เดรสสกอตเล็กๆแบบนี้คุณลูกค้าค่ะที่น้องใส่อยู่แบบนี้น่ารักนะให้ดูแขนก่อน เป็นงานระบายระบายแบบนี้ค่ะคุณลูกค้าใส่สวย ตัวนี้นะคะเป็นงานเดรสคอปกประมาณนี้เลยปกเป็นโทนสีขาวนะคะแล้วเป็นงานแบบสวยมากคุณลูกค้างานปกไม่ไก่กาเลยนะน่ารักมากๆตรงนี้นะคะเป็นงานตกแต่งเป็นงานโบสามมิติเป็นงาน ทรี ดี แบบนี้เลยน่ารักน่ารักเลยคุณลูกค้า ช่วงเอวเป็นเอวปกตินะคะมีซิปซ่อนด้านข้างให้ด้วยช่วยให้สวมใส่สะดวกค่ะ แล้วระบายช่วงไหล่แบบนี้ สวยมันทำให้ช่วงไหล่อะค่ะดูแคบลงก็คือช่วงไหล่เราดูไม่กว้างนะคะมันดูแบ่งสัดส่วนแบบนี้เลยน่ารักมากคุณลูกค้าจ๋าแล้วช่วงแขนเป็นแขนสั้นแบบนี้ค่ะ ปลายแขนเป็นยางยืดได้นิดหน่อยแบบนี้นะน่ารักมากตัวนี้เนื้อผ้าไม่ยืดนะคะ ด้านหลังเป็นงานเรียบๆแบบนี้ค่ะ ใส่แล้ว finish look จะเป็นประมาณนี้ค่ะคุณลูกค้าค่ะ ตัวนี้น้องใส่หลวมนิดนึง <laughs> น้องใส่ไซส์ใหญ่นิดหนึ่งนะคะสำหรับตัวนี้แอบติดกิบด้านหลัง <laughs> อ่ะตัวนี้ค่ะ เนื้อผ้าไม่ยืดค่ะมีซับด้านในให้ทั้งตัว ไซส์ที่มีนะคะมีสามไซส์คือไซส์ สาม เอ็กซ์ แอล ค่ะอกหน้าผ้า สี่สิบสามสะโพกสี่สิบเก้าค่ะ สี่ เอ็กซ์ แอล อกหน้าผ้า สี่สิบห้าสะโพก ห้าสิบเอ็ดค่ะ ห้า เอ็กซ์ แอล อกหน้าผ้า สี่สิบเก้าสะโพก ห้าสิบห้านิ้วค่ะความยาวอยู่ที่ สี่สิบแปดจุดห้านะคะน่ารักมาก